สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผม nuenglc เหตุการณ์ความสยองขวัญที่ทุกคนจะรับชมรับฟังในต่อไปนี้ครับ เป็นเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา ผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่ออำเภอให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับแต่จะใบ้ให้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ครับเกิดขึ้นที่อำเภอแห่งหนึ่งเป็น อักษรย่อ2พยางค์มีหอหีบครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เด็กประถมคนหนึ่ง เธอเนี่ยโดนวิญญาณผีตายโหงตามเอาชีวิตครับ บอกได้เลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้ เป็นประสบการณ์ที่สยองขวัญมากๆก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งตัวของเขาเองเนี่ยชื่อว่าคุณน็อตซี่ครับ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวของคุณน็อตเขานะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องคนหนึ่งที่เขานั้นสนิทมากๆเหตุการณ์นี้ครับที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้เนี่ยเขาขอไม่ประสงค์ออกนามชื่อน้องเขานะครับเป็นประสบการณ์ที่น้องเขาเนี่ยโดนวิญญาณผีตายโหงตามมา ต้องพาทุกคนนั้นย้อนกลับไปในสมัยที่เด็กคนนี้ครับยังเรียนอยู่ชั้นประถม เธอเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอจุดๆๆครับ บ้านของเธอเนี่ยมีญาติพี่น้องกันประมาณ5คนครับ ตัวของผู้หญิงคนนี้เองเนี่ยเป็นคนรองสุดท้องเลย เธอเนี่ยจะมีพี่คนหนึ่งครับที่ทำงานอยู่ที่กู้ภัย พี่คนนี้ครับแกทำงานอยู่ตรงศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ว่าตัวของเธอคนนี้นี่แหละครับ ชอบจะตามพี่ไปทำงานที่กู้ภัยอยู่เป็นประจำเลย จนมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ที่ตัวเธอเนี่ยก็ตามพี่ไปเหมือนกับทุกๆวันที่ชอบไปนั่นแหละครับพี่แกเนี่ยเป็นอาสามูลนิธิกู้ภัยก็ตามพี่ไป พ่อเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ครับว่าดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยอย่าไปตามพี่เขา พี่เขาเนี่ยไปทำงานจะตามเขาไปทำไมกว่าจะกลับบ้านเนี่ยมันก็ดึกก็ดื่นไอ้เส้นทางที่พ่อบอกนี้ครับที่จากศาลเจ้าจนมาถึงบ้านเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยมันเปลี่ยวแล้วก็มืดมากๆครับ ตอนนั้นเนี่ยโจรเยอะไม่ว่าเขาจะไปฆ่าคนหรือว่าเอาศพอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปทิ้งกันอยู่ข้างๆทางตรงเส้นนั้นครับ ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยโจรเนี่ยปล้นเยอะกันมาก พ่อเนี่ยก็พยายามห้ามเธอเอาไว้ครับแต่เหมือนกับว่าเธอเนี่ยก็ไม่ฟังครับ ก็จะตามพี่คนนี้ไปให้ได้ สุดท้ายครับ ตัวของเธอเองก็ไม่ฟังพ่อครับก็เลยตามพี่ชายเนี่ยไปที่ศาลเจ้าในคืนนั้น ระหว่างที่พี่ของเธอเนี่ยกำลังทำงานไปเธอก็นั่งเล่นอยู่ตรงศาลเจ้านั่นแหละครับนั่งเล่นอะไรไม่รู้ไปเรื่อย จนถึงเวลาประมาณตีสองจะตีสามครับ พี่ของเธอเนี่ยก็จะพาเธอนั้นกลับบ้านแหละ ตอนที่กลับไปนี่ครับ ก็มีตัวของเธอเองแล้วก็มีพี่อีก3คนครับพากันซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไป ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาดึกมากครับตีสองตีสามนี่คือว่าดึกตอนนั้นเนี่ยมืดเลยทีเดียว ทางที่พ่อบอกเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆครับจากศาลเจ้าออกมาเนี่ยมันก็เงียบจริงๆ ข้างทางเนี่ยก็เป็นป่าซะส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ซึ่งก่อนที่เธอจะกลับบ้านครับทุกๆครั้งเลยนะเวลาจะกลับบ้านกันเนี่ย ก็จะต้องมีการเรียกชื่อคนคนนั้นครับให้ขึ้นรถไปด้วยกันแต่ในคืนนั้นครับตัวของเธอเองเนี่ยไม่ได้พูดชื่อพี่ที่มาด้วยกันเลยครับ เธอเนี่ยพูดว่า ไปไปกลับบ้านกันกลับบ้านกัน ซึ่งตอนนั้นเองเธอก็ไม่รู้หรอกครับว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการไปเชิญชวนดวงวิญญาณที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยกลับไปบ้านด้วยหรือเปล่า แต่ว่าในระหว่างที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่ๆกลับบ้านกันนี้ครับเธอเองเนี่ยก็นั่งคนสุดท้ายเลยครับพี่สองคนเนี่ยคนหนึ่งขี่คนหนึ่งนั่งกลางส่วนเธอเนี่ยนั่งหลังสุด ในระหว่างที่พี่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปนั้นครับ ซึ่งมันก็ต้องผ่านทางมืดๆนั่นแหละ ตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนกับว่าก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรอกครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ปกติดี จนรถเนี่ยมาจอดถึงหน้าบ้านครับในจังหวะที่เธอกำลังก้าวลงจากรถมอเตอร์ไซค์ครับ พี่ของเธอที่เป็นคนขับเนี่ย ก็มองเห็นภาพเธอจากกระจกมองข้างครับ ว่าใบหน้าของตัวเธอนั้นมันเปลี่ยนไป มันกลายเป็นใบหน้าเหี่ยวๆผมยาวๆหน้าเนี่ยซีดมากๆพี่ที่เป็นคนขับเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าทำไมผมยาวจังอะ ซึ่งตอนนั้นเองครับพอเธอได้ฟังเช่นนี้เธอก็ตกใจเพราะว่าเธอเรียนชั้นประถมครับ ผมเนี่ยมันต้องสั้นถึงติ่งหู แต่พี่คนนั้นบอกว่าเธอนั้นทำไมผมยาวจัง เธอเองก็ไม่รอช้าครับไม่รู้ว่าพี่พูดอะไรคิดว่าพี่แกล้งครับก็เลยรีบเข้าบ้านทันที ตอนนั้นด้วยความที่เธอเป็นเด็กเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลย จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับมันมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นมา เธอเนี่ยเริ่มรู้สึกแล้วครับว่าตัวเองเนี่ยมีบางสิ่งอย่างที่เปลี่ยนไป พี่สาวของเธอที่แบบว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยมักจะเห็นว่าเธอนั้นมีแบบว่ามีพฤติกรรมที่แปลก และบางครั้งบางคราวครับพี่สาวของเธอเนี่ย มักจะเห็นเธอนั้นกลายเป็นคนแก่ ที่ผมยาวๆ พี่สาวเนี่ยก็เลยไปเล่าให้กับพ่อฟังครับว่าเขาเนี่ยเห็นน้องก็คือตัวของเธอเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้ พ่อเนี่ยก็พูดขึ้นมาครับว่าพ่อบอกมันแล้วว่าอย่าไปอย่าไป มันเนี่ยดวงไม่ค่อยดีอยู่ช่วงนี้ ซึ่งทางบ้านของเขาเนี่ยครับมีครูหมอโนราครับเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยได้มีการทักเธอด้วยครับว่าดวงของเธอเองเนี่ยไม่ค่อยดีนะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าออกไปเที่ยวไหน แต่เธอนั้นไม่ฟังครับ จนกระทั่งมาอยู่คืนหนึ่ง เธอนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆครับเริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ไปตายสิ จนเธอคิดว่าสิ่งนี้นะครับไอ้สิ่งที่เธอได้ยินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกติแหละ เพราะว่านั่งอยู่ดีๆครับ บางครั้งเนี่ยพี่สาวก็จะเห็นว่าเธอนั้น อยู่ดีๆก็หัวเราะขึ้นมาเองเฉยเลยครับทำท่าทำทางอะไรแปลกๆเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรง จนมีอยู่มาวันหนึ่งครับ ในระหว่างที่ตัวของเธอเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่ ระหว่างที่อาบน้ำนี้ครับเธอเนี่ยก็อาบน้ำเปิดฝักบัวถูสบู่อะไรไป เธอได้ยินครับเป็นเสียงที่ดังผ่านเสียงฝักบัวที่น้ำไหลออกมา เป็นเสียงคนพูดว่า ไปตาย ไปตาย พูดอยู่อย่างเงี้ยครับพูดให้เธอไปตายไปตายอย่างเดียว เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับ หลังจากที่อาบน้ำอะไรเสร็จปุ๊บ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเวลาอาบน้ำเสร็จก็จะมีผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าอีกผืนหนึ่งผืนเล็กๆที่ไว้โพกหัวในตอนนั้นครับพอเธออาบน้ำเสร็จเนี่ยเธอก็หยิบผ้าเช็ดตัวมานุ่งแล้วก็ผ้าโพกหัวเนี่ยกำลังก้มแล้วก็เหมือนกับว่าเสยผมขึ้นมารวบๆผมอะไรประมาณนั้น ในจังหวะที่เธอกำลังรวบผมนี้ครับเธอก็เดินมาตรงหน้ากระจกเดินมาเรื่อยๆ พอเธอรวบผมเสร็จปุ๊บ กำลังเงยหน้าขึ้นมาส่องกระจกครับ สิ่งที่เธอเห็นเนี่ยคือ มันมีวิญญาณตนหนึ่งครับเป็นวิญญาณผู้หญิง นั่งขี่คอเธออยู่ครับ ภาพที่เธอเห็นตอนนั้นคือภาพเธอส่องผ่านกระจก มีขาของใครบางคนเนี่ยห้อยลงมาแล้วบนหัวเนี่ยก็มีลำตัวครับเธอบอกเธอเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย นั่งขี่คอเธออยู่ครับในจังหวะนั้นเธอบอกว่าเธอเห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ขี่คอเธอด้วยครับ ลักษณะคือเหี่ยวเหี่ยวหน้าเนี่ยซีดๆดูน่ากลัวมากๆภาพผู้หญิงคนนั้นทุกวันนี้เธอยังจดจำมาอยู่ในหัวสมองไม่มีวันลืมเลือนเลยครับ แต่เรื่องหลอนๆเนี่ยมันไม่หยุดแค่นั้น เพราะเวลาทุกคืนที่เธอจะนอนครับ เธอจะรู้สึกว่ามันมีผีอำอยู่ทุกคืนเลย ซึ่งเวลานอนเนี่ยเธอบอกว่าถ้าหลับตาลงไปแล้ว ห้ามลืมตาขึ้นมาโดยเด็ดขาดเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เธอนั้นเผลอลืมตาขึ้นมา เธอจะเห็นทุกครั้งเลยครับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่บนเตียงในตำแหน่งที่ยืนอยู่ข้างๆเธอเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เธอหันไปเจอพอดีเนี่ยเธอเนี่ยนอนอยู่คนเดียวเป็นเตียง5 ฟุต ก็นอนอยู่ ข้างๆมันก็จะว่างครับเธอบอกว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอลืมตาขึ้นมา แล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนที่ขี่คอเธอนั่นนะครับ ยืนตัวตรงอยู่ข้างเตียงเธอเลย ทุกวันนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอถ้าเกิดหลับไปแล้วเนี่ยจะไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูเลยครับเพราะกลัวว่าถ้าเกิดลืมตาขึ้นมาแล้วจะเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกซึ่งผู้หญิงคนที่เธอเห็นครับเธอบอกว่าในคืนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ ก้มลงมาจ้องหน้าเธอแบบมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆและในระหว่างที่ทุกครั้งที่นอนไปนี้ครับมันจะเหมือนกับมีเสียงกระซิบว่า ไปตายสิ ไปตายสิ เสียงนี้ดังอยู่ทุกคืนเลยครับซึ่งเธอบอกว่าเวลานอนเนี่ยจะรู้สึกตัวว่าตัวเองจะขยับตัวไม่ได้ด้วยครับแต่มันมีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่เธอตั้งเอาไว้คือเธอจะไม่ลืมตาโดยเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม จนกระทั่งเรื่องราวสยองสยองเรื่องราวหลอนๆเนี่ยครับมันก็เกิดขึ้นมาต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีอยู่วันหนึ่งครับเธอก็ไปเรียนหนังสือตามปกติ โรงเรียนของเธอที่เรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนวัด พ่อของเธอเนี่ยก็เดินมาส่งที่โรงเรียน ในตอนนั้นเองที่เธอกำลังเดินมากับคุณพ่อครับ จู่ๆหลวงตาเนี่ยที่กำลังยืนกวาดใบไม้อยู่ แกก็ทักขึ้นมาครับว่า อ้าว ทำไมไม่ให้เขาเข้ามาล่ะ ปล่อยเขายืนอยู่ทำไม ผู้หญิงคนที่มาด้วยกันน่ะ พ่อก็ดูงงๆครับแล้วก็ยกมือบอกหลวงตาครับว่าหลวงตาใครนะครับที่มายืนมาด้วยกันอะไรเนี่ย หลวงตาก็บอกว่าก็ผู้หญิงคนนั้นไงที่สาวๆใส่เสื้อสีขาวแต่มันดูโทรมๆ เขายืนอยู่ตรงหน้าวัดทำไมโยมไม่พาเขาเข้ามาด้วยล่ะอาตมาเห็นตั้งแต่พวกโยมสองคนเดินเข้ามาแล้ว ทำให้เธอนั้นก็งงครับ พ่อของเธอก็งง แล้วเขาบอกไปครับว่า หนูไม่เห็นว่าจะมีใครตามมานะคะหลวงตา หลวงตาก็ถึงกับอึ้งเลยครับ แต่ด้วยความที่ว่าแกเนี่ยเป็นพระ แกก็รู้แหละครับ ว่า อะไรกันแน่ที่ตามเธอมา หลังจากนั้นครับหลวงตาก็บอกว่า เอาอย่างนี้โทรตามแม่ของโยมมาเลย เดี๋ยวไปคุยกันในศาลา หลังจากนั้นครับพ่อของเธอเนี่ยก็โทรตามแม่บอกว่าพระอาจารย์เนี่ยมีเรื่องอะไรไม่รู้จะเรียกจะคุยด้วยทุกคนในบ้าน แม่ก็ขับรถมาครับมาถึงในวัดในศาลา ซึ่งตอนนั้นเองครับหลวงตาเนี่ยก็บอกว่าให้พ่อของเธอเนี่ยจัดเตรียมของอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวเธอนั้นเนี่ย มีดวงวิญญาณตามมาด้วยครับ ซึ่งดวงวิญญาณดวงนี้ เป็นดวงวิญญาณผีตายโหง ต้องการตัวตายตัวแทน ดวงของเธอเนี่ยตกมาก ให้ไปจัดเตรียมของเพื่อมาทำพิธีแก้เคล็ดครับ ตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์ก็เขียนใส่เศษกระดาษให้ครับว่าจะต้องไปซื้อโลงศพโลงใหม่ ชุดขาวของสังฆทานแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับเธอจำไม่ได้หลวงตาเนี่ยบอกว่า หลังจากวันนี้เป็นต้นไป7วัน ห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ให้อยู่แต่ในบ้าน ไม่งั้นจะตายได้หมดทุกรูปแบบจริงๆนะ เรียกได้ว่าเป็นการตายโหงเลยแหละ วิญญาณตนนั้นเนี่ยต้องการเอาชีวิตของเธอ เธอเองก็เลยต้องไปอยู่บ้าน7วันครับโดยที่ไม่ได้ออกไปไหน หลวงตาบอกอีกครับว่าระหว่างที่อยู่บ้านนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกระจกสะท้อนเห็นเงาตัวเอง ให้เอาออกจากห้องเอาออกจากบ้านให้หมด ถ้าเกิดตั้งอยู่นอกบ้านเนี่ยก็ไปหาผ้ามาคลุมเอาไว้อย่าให้เห็นภาพสะท้อนแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นเนี่ยเธอจะเห็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นที่มันขี่คอเธอมา หลวงตาเนี่ยก็บอกให้เธอนั้นทำใจให้ดีทำใจให้แข็ง ถ้าไม่อยากเสียขวัญอยู่ให้ครบ7วันแล้วเดี๋ยวมาทำพิธีกันต่อ หลังจากนั้นครับพอครบ7วัน หลวงตาเนี่ยก็นัดมาทำพิธีแก้เคล็ดกันครับหลวงตาเนี่ยบอกให้ไปเตรียมโลงศพโลงใหม่ๆที่แบบไม่เคยใช้มาเลยนะพ่อเธอเนี่ยก็ไปเตรียมมาตามที่หลวงตาเนี่ยบอกเอาไว้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปเปลี่ยนใส่ชุดขาว แล้วก็อาบน้ำมนต์ครับ ช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยหลวงตาทำให้ก็ช่วงเวลาประมาณบ่ายๆ ทำพิธีอะไรไปเรื่อยครับจนเหมือนกับว่าเริ่มเย็นเริ่มค่ำไปพอช่วงค่ำในวันนั้นครับจะมีอีกหนึ่งพิธีเลยการให้เธอนั้นนอนในโรงศพครับ หลวงตาเนี่ยบอกให้เธอนั้นลงไปนอนในโรงทำเหมือนทุกอย่างที่เหมือนกับคนตายในมือเนี่ยมีดอกบัวมีสายสิญจน์เนี่ยพันเต็มไปหมดเลยครับ ทำพิธีทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับคนตายจริงๆเลยมีการสวดศพมีการสวดกุศลธรรมากุศลธรรมาอะไรต่างๆนี่เหมือนกับสวดศพจริงๆพ่อกับแม่เนี่ยก็มานั่งฟังสวดศพไปด้วยเหมือนกับจัดงานศพให้เธอเลยครับ หลังจากที่สวดเสร็จครับหลวงตาเนี่ยก็ไปแง้มฝาโลงไว้นิดๆเพื่อให้เธอเนี่ยได้มีอากาศหายใจ ก่อนที่หลวงตาเนี่ยจะกลับไปที่กุฏิครับหลวงตาแกบอกว่า คืนนี้ ให้เธอนั้นนอนอยู่ในโรงทั้งคืน ห้ามออกไปไหน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าได้ยินเสียงหรืออะไรบางอย่างเนี่ย ห้ามลุกออกจากโรงนี้โดยเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด โดยที่ศาลานี้ จะต้องไม่มีใครมาเฝ้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับเพราะว่าเธอนั้นจะต้องนอนอยู่ในโรงศพทั้งคืนในศาลาที่มืดๆ พ่อกับแม่ก็ห้ามเฝ้า หลังจากพระอาจารย์ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ แม่กับพ่อเนี่ยก็เดินออกไปหลังจากนั้นเนี่ยหลวงตาแกก็โยงสายสิญจน์จากตำแหน่งโรงไปที่กุฏิของแกครับ ในขณะคืนนั้นที่เธอกำลังนอนอยู่ในโรงนี้ ผ่านไปช่วงเวลาประมาณดึกๆครับตอนนั้นไม่รู้จริงๆครับว่ากี่โมง เธอเนี่ยนอนอยู่ในโรงศพ มืดๆในศาลา ระหว่างนั้นครับ เธอได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาในศาลา พอเธอได้ยินเช่นนั้นเนี่ย เธออยากจะออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดครับแทบจะอยากวิ่งหนีไปเลย ตอนนั้นเองเนี่ยเธอนอนร้องไห้อยู่ในโรงนี้แบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆแต่เธอจำคำที่หลวงตาบอกได้ครับว่าห้ามออกจากโรงนี้โดยเด็ดขาดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วในระหว่างที่นอนอยู่นั้นครับ ฝาโลงที่เปิดไว้นิดๆเนี่ย มันก็ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน จนฝาโลงนี้ปิดสนิทครับ เธอพยายามกั้นเสียงกับตัวเองเนี่ยไม่ให้กรีดร้องออกมา พยายามเท่าไหร่เนี่ยเธอก็รู้สึกว่ามันทรมานจริงๆ ในตอนนั้นเนี่ยพอฝาโลงปิด ทุกอย่างนั้นมืดสนิท เธอเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกับคนนะครับ เอาเล็บมาขูดที่ข้างโลงศพดังคืด คืดคืดแล้วมันก็กลายเป็นเสียงเอาเล็บเนี่ยครับขูดบนฝาโลงอีกครั้ง ตอนนั้นเนี่ยเธอกั้นใจแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆร้องออกมาแบบไม่มีเสียงครับแต่น้ำตาเนี่ยเต็มใบหน้าไปหมด แล้วในระหว่างนั้นเนี่ย เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงร้องไห้ของคนคนหนึ่ง ที่มันดังอยู่ตรงนอกโรงครับเป็นเสียงร้องไห้ที่สะอึกสะอื้น ได้ยินมาตลอดทั้งคืนเลยครับทั้งเสียงร้องไห้ทั้งเสียงขูดข้างโลง เสียงพวกนี้เนี่ยมันดังสลับกันไปมาตลอดทั้งคืน พอจนถึงเช้าครับ หลวงตาเนี่ยก็เดินมาพอดีพ่อกับแม่เธอเนี่ยก็เดินมาด้วยครับ มาเปิดฝาโลงออก หลวงตาบอกว่าวิญญาณตนนั้นเนี่ยไม่อยู่แล้วนะ สบายใจได้แล้ว หลังจากนี้ต่อไป ข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านเธอไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องใช้เก่าๆเนี่ย ให้ทิ้งไปให้หมดเลยให้เหมือนกับว่าเธอเนี่ยเป็นคนใหม่ เหมือนกับเธอได้เกิดใหม่ยังไงอย่างนั้น หลังจากนั้นมาเธอก็ไม่เคยพบเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกเลยแล้วเธอนั้นเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะไปอยู่ที่ศาลเจ้ากับพี่ของเธอนั้นอีกเลยครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่ทำพิธีอะไรต่างๆที่พระทำให้นี้แล้วเธอบอกเธอเหมือนเกิดใหม่จริงๆครับหลังจากพิธีเสร็จครับหลวงตาเนี่ยยังบอกอีกครับว่ารู้ไหมว่าเธอเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงเธอล้วนๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะนอนในโรงศพได้นานขนาดไหน หลวงตาบอกว่าระหว่างทำพิธี ไอ้ตำแหน่งที่หลวงตาเนี่ยโยงสายสิญจน์มาจากโลงไปถึงกุฏิเนี่ย สายสิญจน์ที่โยงมาเนี่ยมันสั่นทั้งคืน มันสั่นเหมือนมีใครไปทำอะไรอยู่ตรงฝาโลง ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยหลวงตาก็ดูแล้วครับ ว่าลมเนี่ยมันไม่มีเลย หลวงตาจะบอกนะครับว่าตอนที่ให้เธอไปนอนเนี่ยหลวงตาก็แบบภาวนาครับว่าหวังว่าเธอนั้นจะไม่หนีออกมาจากโลงศพซะก่อนเพราะว่าถ้าเกิดหนีออกมาเนี่ยยังไงเธอก็ไม่รอดอย่างแน่นอนแต่พอเช้ามาครับมาเปิดฝาโลงดูเห็นว่าเธอนั้นนอนอยู่เนี่ยหลวงตาก็โล่งใจเลยครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยเธอบอกว่าเธอมันเดินดูรอบๆโลงที่เธอนอนเมื่อคืนเนี่ยครับ ข้างโลงเนี่ย มันมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยครับ มันมีรอยแบบเหมือนกับคนเอาเล็บเนี่ยมาขูดขูดขูดยาวเต็มข้างสองข้างโลงเลยรอยเล็บเนี่ยเต็มไปหมดจริงๆเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เธอนั้นจำไม่ลืมเลยครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวความสยองขวัญเกี่ยวกับผีตายโหงตามมา ผมเชื่อนะครับว่าน่าจะตามมาพร้อมกับตอนที่เธอนะพูดว่าไปไปกลับบ้านกันนั่นแหละ ซึ่งตอนที่เธอพูดไปเนี่ย วิญญาณที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยน่าจะตามเธอกลับไปครับเขาคงคิดว่าเธอนั้น ชวนให้กลับไปอยู่ด้วยกันครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาจะชวนใครกลับบ้าน ให้เอ่ยชื่อไปเลยครับสมมุติว่ามีชื่อ A B C อยู่ด้วยกันตอนนั้น ก็พูดเลยครับว่าเฮ้ยไป A B C ไปกลับบ้านกัน อย่าไปบอกว่าไปทุกคนกลับบ้าน รับรองเลยครับไอ้ทุกคนกลับบ้านเนี่ยเจอกันหลายรายแล้วครับกับไอ้คำว่าทุกคนกลับบ้านเนี่ย เพราะไอ้ทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยกลับไปกับคุณหมดแน่นอนครับ ยังไงแล้วนะครับถ้าจะชวนใครกลับบ้านเนี่ยอย่าไปพูดแบบนี้นะครับ บอกชื่อเขาไปเลยครับว่าไป A กลับบ้านไป B กลับบ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ เจอเรื่องราวแบบนี้อย่างแน่นอน สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ขอทุกคนนั้นนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.